ไปเริ่มเรื่องแรกอะไรดี
ส่องกล้องมองความเป็นไปในสนามกทมเขากำลังจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากัน
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะใช้เวลาอีกไม่นานแน่นอนนะคะพฤษภานี้เราได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมอย่างแน่นอน
เมื่อวานคุณวิโรจน์พรรคก้าวไกล
ค่ะเปิดนโยบาย
เขาแถลงข่าวเปิดตัว สิบสอง นโยบายหลัก
ค่ะ
ในฐานะที่เขาสมัครผู้ว่ากทมเขาก็ต้องบอกกับประชาชนคนกทม เลือกเขาเถอะถ้าเลือกเขา
อืม เขาจะทำอะไรให้บ้าง
และถ้าเขา ได้เป็นผู้ว่ากทมเขาจะทำอะไรบ้าง
ใช่เขาจะมาเป็นพ่อเมืองอืม
ดังนั้นดังนั้นเมื่อวานนะไฮไลท์ก็ควรจะอยู่ที่ภาพนี้ใช่ไหมครับ ไปดูภาพที่หนึ่งครับ ไปดูภาพที่หนึ่ง
เปิด สิบสอง นโยบายเมืองที่คนเท่าเทียมนี่คือสโลแกนนโยบายของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะ อืม
ย้ำอีกครั้งนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเมื่อวานวิโรจน์ก้าวไกลแถลงข่าวเปิดตัว
ค่ะ
สิบสอง นโยบายหลัก
ใช่แล้ว
ดังนั้นดังนั้น ดังนั้น ไฮไลท์ของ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 อีเวนต์เมื่อวานมันก็ควรจะอยู่ที่ภาพนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะต้องเป็นภาพนี้นั่นแหละเพราะว่าพระเอกของงาน
มันก็ควรจะอยู่ที่ภาพนี้ใช่ไหมครับ
เขาต้องเป็นพระเอกของงานไงอืมพระเอกของเรื่อง
แต่ ด้วยความเคารพแต่ด้วยความเคารพนะ
ทำไมคะมีใครแย่งซีน
ไฮไลท์ กลับเป็นภาพนี้ครับไฮไลท์กลับเป็นภาพนี้ครับ
อ้าวคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เมื่อวานเมื่อวานคนไม่ได้สนใจวิโรจน์สักเท่าไหร่
อืม
เมื่อวานคนสนใจ ที่ภาพนี้ครับเป็นภาพของใครครับ
ค่ะคุณธนาธรค่ะประธานคณะก้าวหน้าค่ะ
กำลังทำอะไรครับ
เขากำลัง speaking นะคะบทเรียนจากกรุงลอนดอนนะคะโดยเฉพาะนโยบายเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะเรื่องฝุ่นนะคะอืม
สรุปนะสรุปนะ พี่ส้มหวานคุณธนาธรของกระผม ขึ้นเวที แล้วก็นำเสนอ vision
ค่ะ
การแก้ปัญหา vision ในการพัฒนาเมืองใหญ่ที่ชื่อว่ากรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะ
ย้ำนะพระเอกมันควรจะอยู่ที่วิโรจน์
อืม
ปรากฏว่าไฮไลท์กลับไปอยู่ที่ธนาอยู่ที่ธนาธรธนาธรขึ้นมา
ค่ะ
นำเสนอ vision ในการแก้ปัญหาในการพัฒนาเมืองใหญ่กรุงเทพมหานคร
ใช่ โดยเอาบทเรียนจากกรุงลอนดอนนะคะเรื่องมลภาวะพิษต่างๆค่ะ
เนื้อหาสาระไม่ได้อยู่ที่
เขาจะพูดเรื่องอะไร
จะพูดเรื่องอะไรแต่แต่ไฮไลท์อยู่ที่การปรากฏตัวของธนาธร
แต่อยู่ที่คุณธนาธร อืม
ไปดูภาพต่อไปครับ นะ
อันนะ
แน่ ผมไม่แน่ใจว่าหลังแถลงข่าวหรือก่อนขึ้นแถลงข่าว
เออ
เห็นภาษากายที่ผู้ชายสองคนนี้เขาแสดงต่อกันไหมครับ
ค่ะเขาทักทายกัน
ธนาธร วิโรจน์เขาทักทายกันด้วยวิธีการ
ค่ะ
ส่งกำปั้นไปแตะกัน
ใช่เขาไม่จับมือกันไง
ส่งกำปั้นไปแตะกัน
ค่ะ
รู้สึกรู้สึกมันเป็นภาษากายที่เด็กอเมริกันเขาชอบทำกันนะ
อืม เออ
ที่เขาชอบแสดงกันนะ
อ่า ทักทายไงแบบหนึ่งไงช่วงโควิดก็ทักทายแบบนี้ได้
เขาแตะกำปั้นกันเขาไม่ได้แตะมือแต่เขาแตะกำปั้นกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อืม เป็นไงดูแล้ว อืม
ดูสีหน้าสีตาของผู้ชายทั้งสองคนสิครับ
ค่ะ
เวลาดูภาษากายต้องสังเกตให้หมด
ดูหน้าทั้งสองฝ่าย ดูสีหน้าแววตา สายตา
ดูสีหน้าสีตาของวิโรจน์แล้วก็สังเกตอาการเม้มปากเล็กๆของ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 ธนาธร
เออ แหม จังหวะจับเม็บปากทีเดียวเลยนะ
เห็นใช่ไหมครับ
แม่เป็นจังหวะจับภาพตรงนี้พอดีเลยนะ
เห็นใช่ไหมครับ เห็นใช่ไหมครับเห็นใช่ไหมครับเห็นนะ
อืม เออ อ่ะ แปลว่าอะไรคะ
เห็นนะ
เออ
ผมก็ไม่ทราบมีคนแซว
ว่า
แถลงข่าวเมื่อวานไฮไลท์มันควรจะอยู่ที่วิโรจน์
พระเอกของเรื่อง
ไปไปมามาไฮไลท์กลับอยู่ที่ธนาธร
อืม
มีคนแซว
แซวว่า
เลือกวิโรจน์ได้ธนาธร
เออ
วงเล็บหรือเปล่า
เออ เนอะ ขายพ่วงเหรอ
จะไปรู้อ่ะ
หรือแถม ซื้อแถม ไม่ได้ขายพ่วง
เอานะเอานะเอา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 มัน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 นี่ก็คือ กลยุทธ์การหาเสียง อีกหนึ่งกลยุทธ์ของพรรคก้าวไกล
คุณวิโรจน์
ในที่สุดนะในที่สุดนะก็ต้องเข็นพี่ส้มหวานมาช่วย ปั่นกระแส
อ่า
ดังนั้นเขาจึงแซวกันไงเอ๊ะหรือ หรือ พรรคก้าวไกลจะใช้กลยุทธ์เลือกวิโรจน์ได้ธนาธร
เออ เลือกวิโรจน์แถมธนาธร
หรือ ซื้อหนึ่งได้สอง
อืม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ่ะซื้อหนึ่งได้สองไง
อืม ก็แถมด้วยนะแถมด้วยนะไม่ต้องจ่ายอืม
ซื้อหนึ่งได้สอง ซื้อหนึ่งได้สองก็ของแถมเป็นชิ้นที่สองไง
อืม
เอออ่ะ